อ่ะ สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม Cute Girl นะครับ เมื่อวานนี้ โอ้โห หัวร้อนกับเกมนี้มาก ตอนนี้ก็เวลา เอ่อเก้าโมงสิบห้านาทีนะครับ เออ ไม่เข้าใจทำไมแบตมันลดลงเรื่อยๆอะ ขนาดชาร์จแล้วนะเนี่ย ถ้าชาร์จแล้วชาร์จใหม่ เออ ก็ได้แล้ว นะ ผมซื้อได้แล้วนะ อันเนี้ย เจ้าหญิง เนาะ เฮ้ย เจ้าหญิงอะ ซื้อได้ละ แล้วจะกดเข้ามาทำไม เจ้าหญิงอะ ซื้อได้แล้วเนี่ย แล้วก็วุ้น เค้ก กลายเป็นเค้กไหม เกม Cute Girl มาเล่นกันต่อ หัวร้อนกับเกมนี้มาก เมื่อวานสามเกมหัวร้อน อัดคลิปตั้งแต่เก้าโมงเลยนะเนี่ย อืม เอ้ย ที่เสียงมันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเพิ่งตื่น <laughs> มันนี่ตื่นสาย อืม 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 เออ คือจะได้เงินอยู่แล้ว เค้กมันก็ดูน่ากินนะ ดูน่ากินมาก ลองดูโหมดนี้สิ เอา เอาอันนี้ไปไว้ที่นี้ <laughs> อืม อันนี้ เจ้าหญิง เจ้าหญิงนิทรา อืม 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 อย่าเบี้ยวนะ มันเป็นเค้กไม่ใช่วุ้น อืม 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 อึ เจ้าหญิง ต่อไปคือ อืม ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ เออ อะไรอ่ะ อ่ะ เราเล่นถึงด่านที่หกแล้วนะ มา ตอนนั้นเมื่อวานนี้หัวร้อนกับด่านนี้เหมือนกัน เมื่อวานสามเกมหัวร้อน คืออะไรก็ไม่รู้ เออ มันมาเร็วอ่ะ วันนี้อย่าบอกว่า เออ สามเกมเหมือนเดิม จะบอกว่าสามเกมเหมือนเดิมไหม อืม ก็ ไม่ อืม ชึบ ฮึบ ฮึบ อึบ เค้กน่ากินมาก มีแถวตลาดไหมเนี่ย เค้กสตรอเบอรี่ เค้กช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ จรวด ใส่ช็อกโกแลต ใส่จรวดมา อุ้ย ยังไม่ทันกดเลย อู้ ชุดคนจีนจาก จากเกม จากเกมแมวกินคนนี่นะ ไม่เอาอะ โอ้ สูงอยู่นะ มันสูงตรงไหน อ่ะ คราวนี้จะทำให้ถึงร้อยชั้นเลย สัญญา อืม อืม ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต อู้ ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ พายใช่ไหมเนี่ย ช็อกโกแลต พาย สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อีกอัน สตรอเบอรี่ กับสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ พาย ช็อกโกโล ช็อกโกโล เออ บ๊ายบาย ไอ้ พอแล้ว Tofu Girl Cute Girl มันก็ชื่อเหมือนกันนะ อืม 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 คุณลุง คุณลุงขา คุณลุงขา สวัสดี โอ้หกร้อยเลยเหรอคะ คุณลุงขา ใจร้ายมากเลยอ่ะ คุณ คุณลุงขา ใจร้าย จะซื้อหรือไม่ซื้อ ไม่ซื้อก็ออกไป เฮ้ย คุณลุงใจร้ายมากเลยค่ะ ใจร้ายเหรอ ใจร้ายเหรอ เดี๋ยวก็โดน เดี๋ยวก็โดนรองเท้าลุง ไปก็ได้ เออ ชุดก็ชุดเจ้าหญิงนี่แหละ มา อืม อืม สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่กัน สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต พาย พิวดี้พาย มา แล้วก็จลาด สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ มันก็คือสตรอเบอรี่นั่นแหละ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ อืม อืม อู้จะเลือด เอ๊ะ จะเลือด <laughs> จะหลวดอีกอันหนึ่ง สัญญาเลยว่า ได้หนึ่งร้อยแน่นอน คราวนี้ สัญญา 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 ไม่ผิดสัญญา ไม่ ไม่ผิดสัญญา นั่นไง บอกแล้ว หนึ่งร้อยมันได้หนึ่งร้อยสิบเองอะอู้สูงมากเลย ได้มันได้หนึ่งร้อยสิบมา มาเกมต่อไป สามเกมเหมือนเดิมวันนี้ ฮ่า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  พลาดไม่ได้ สวัสดีเจ้าแมวน้อย ก็เกมแมวกินคนเหมือนเดิมมา เริ่มเลย three two one go หัวร้อนมากอะ เกือบ มันก็เหมือนเดิมนะด่านเดิม แต่เปลี่ยนก็คือแมวมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เอาทั้งสองด่านมารวมกัน ตะคอกไม่ได้นะ <laughs> เพราะตอนนี้มันอัดคลิปหน้าบ้านไง ตะคอกไม่ได้ แบตมันก็ยังไม่ขยับเลย แต่มันก็ไม่เป็นไรเราอัดคลิปอยู่ อืม ไม่อยากตะคอก ฉันเกลียดเกมนี้มาก เกมนี้เล่นแค่สามด่านก็พอนี่ด่านที่หนึ่ง อันนี้ด่านที่หนึ่ง เออสามด่านก็พอแล้วก็ไปเล่นเกมนอนสู้ผี ร้องเพลงต้องร้องเพลงอ่ะมันกวนตีนมาก แล้วก็ คุณหนูคุณหนูค่ะเดี๋ยวเวลาอาหารกลางวันแล้วค่ะทำไมมันแพงแท้ล่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย อืมอืม อืม มีชุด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 ตุ๊ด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  มีชุด คุณเหมียว มีหมวกให้ใส่ไหมคุณเหมียว มีแค่หมวกเดียวนั่นเหรอคุณเหมียวฮะ มา ด่านที่สอง เอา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  อันนี้ด่านที่สอง สะแล้วก็เออสี่ด่านนี้เฮ้ยห้าด่านดีกว่า ห้าด่านเกมนี้ห้าด่าน เออสามด่านนั่นแหละ เออห้าด่านนั่นแหละ เพราะว่าไม่เล่นเกมนอนสู้ผี ค่อยเล่นคลิปหน้า มา ไป เออ สองหรือสามนะอันนี้สามใช่ไหมน่าจะใช่มา อืม โอเค มีแต่แก้ว อุ้ย จาน จาน อุ้ย เกือบ จานก็อาจารย์หรือเปล่า อาจารย์คาคาแชะ นานด้วยอ่ะ โอเค เย้ อาจารย์แฮมเบอร์เกอร์ น่ากินมาก เห็นตอนเช้าแล้วก็หิวเลย มันหิวตอนไหน มันต้องหิวตอนเที่ยงสิ มา อือหือเมียวเมียวน่ารัก อันนี้ด่านที่สี่ แล้วก็อีกหนึ่งด่าน เฮ้ย โอเค ถังสี มีอาจารย์คาคาชิไหมครับ อาจารย์ อาจารย์ นี่ไงอาจารย์ อาจารย์ <laughs> อาจารย์ฝาหม้อ ตอนแรก อาจารย์ถังสีกับอาจารย์ เอ่อ โคคาโคล่า แล้วก็อาจารย์ อาจารย์ฝาหม้อ อาจารย์ฝาหม้อ ปะ เล่นกันต่อเถอะ อาจารย์ อาจารย์ถังสี อาจารย์ถังสีกับอาจารย์โคคาโคล่า แล้วก็อาจารย์โคล่า เปลี่ยนสีได้ด้วย โอเค อาจารย์ฝาหม้อ แล้วก็อาจารย์พุดดิ้ง อาจารย์ส้ม อาจารย์สตรอเบอรี่ แล้วก็อาจารย์เชอรี่ อาจารย์อะโวคาโด นะ แล้วก็อาจารย์วิปครีม แล้วก็อาจารย์ช้อน แล้วก็อาจารย์คนเรา <laughs> แล้วก็อาจารย์ปูพื้น แล้วก็อาจารย์จาน นะ สุดท้าย ด่านเดิมนี่นะ <laughs> อืม โอ้ ตุ๊ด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 นะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย